เก้าบาท
ลอง
อืมไม่บางหรอกมันมันยี่ห้อมันก็จอ
ของเมนชั่น แล้วก็ของ วี เอส
อ่าของ วี เอส แต่ที่ลง
เราเปลี่ยนเลย
ลงแบบทิ้งทั้งตัว ถ้าเป็นพวก ลีหนิงที่เคยใส่ถูกๆก็ถูกวิ่งอยู่ แต่พวกแพงๆน่าจะดีเนาะ น่าจะนิ่ม
ผมก็แค่พันกว่าบาทเลยผมบอกว่า ก็ ไม่ได้แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร มันก็โอเคอยู่
อ่า
แต่มันหนักไปหน่อยว่า
อ๋ออาจอาจจะไม่ลงไม่ได้ลง ต้น เมื่อกี้ไม่ลงเมื่อกี้เผลอลงปั่น
ปากเลยเหรอ ไม่ถึงแล้วอ่ะ
ไม่เห็นเพื่อนกันทุกวัน
เอาพี่ถึงกลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
ไม้อยู่นี่
ยังนะยัง
เกม เกม เกมเจ๊ถึงไปไหน
กลับไปแล้ว
ไม้แกอยู่
ฝากไว้ที่นิว เอาเบอร์ยืมไม้แกมาเหรอ แต่ไม้แก
ตีดีอยู่นะ แต่คนตีไม่ค่อยดี
เปลี่ยนแต่ผม ไม่เคยลองเลย เดี๋ยวไม่ใช่นิวอ่ะ ของพี่บิน
ผมบินมา
ได้
ทำไมหน้าไม้มันทำไมหน้าไม้มันเรียวอย่างนี้วะ
แกแกกลับไปแล้ว
มันเร็วพี่
นี่ไง
มันเป็นมุมเดียว
หน้าไม้มันเรียว
เอาไว้ตีอะไรทุกอย่างแล้วพี่
ตียุงเหรอ เปล่า ทีที
เท่ากันแหละพี่เออเทียบรู้ของพี่น่ะ
เฮ้ยบางงานมันกว้างนะ
นี่มันดูปุ๊บมันเรียวเลย
ถ้ามันกว้างเนี่ยมันผิดกติกานะใหญ่กว่าเขาอะ
นี้มันก็มีกติกาไม่ต้องบอกไม่งั้นก็เอากระดกมาตี เดี๋ยวบอก
อยากกินไหม
ได้ไม้ใหม่ยัง ดีแล้วดีแล้วค่อยๆค่อยๆตีอย่าเพิ่ง อ่าถูกถูก ถูก
เดี๋ยวพี่
ตีของคนตีของคนอื่นไปก่อนจนกว่าจะเจอ
พี่ซื้อของอะไร
จริงเหรอ
เฮ้ยฟาวฟาว มันต้องมีสองอันเหรอ
อะไรอะ
ปืนอ่ะมันต้องมีสองอันเหรอ
อะไรอะ
ไม้อ่ะ
มีเป็นสิบก็ได้แล้วแต่
ทำไมมันต้องมีสองอันอ่ะ มันเหนื่อยเหรอ
ก็ ถ้าเหนื่อยก็เปลี่ยนไม้ไง มันมีไม้หนักไม้เบา ไม้รับไม้ลุก ถ้าไปตีกวนมันมันจะไม่พอ
ออกครับออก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 
อ๋อที่ตั้ง
ไม่เห็นเส้นหลัง
มันไม่ล้ม มันก็โยกมันก็โยกไปแล้วอารมณ์มันพัดไง
อะไรนะ ว่าอะไร
คิดเงินให้หน่อยอะเหรอ มันตอนนี้เท่าไหร่
บอกคิดให้หน่อยคิด
เออคิดให้หน่อยคิดให้หน่อยคิดให้หน่อย
เก่าไหม
มันหมดเวลาแล้ว
เก่ามันโคตรหวั่นเลย
เฮ้ย เดี๋ยวว่า
มันไม่ล้มหรอกโอ้โห
ทำไมอันนี้แปดอะ สองลูกเองเหรอ
ก็อาจจะของลูกอันอันใหม่แล้วอันเก่าใช่ไหม
เริ่มที่หก
มีพี่เจ้ามาพอดีไปเยอะแยะ
เฮ้ยเก่าหน่อย เก่าหน่อย ไปเลย
สี่ลูกเองเหรอ ก็อันนี้ถึงแปดอันนี้ถึงสาม
เบิร์ดน่าจะใส่ โอ้ย เบิร์ดน่าจะใส่สี่สี่ลองไหม ว่ามันเป็นยังไง
ใช่มันจะเข้าเบอร์เหรอ
ก็อันนี้แปด
สี่สี่อ่ะ
เออใช่
อันเนี้ยพี่ว่าเบิร์ดใส่เบอร์นี้
สี่ลูกเองเหรอจริงดิ
พี่ว่าเบิร์ด น่าใส่เบอร์เดียวกัน
น่าจะก็เนี่ยก็อันนี้สองลูกเพราะว่ามันจบที่สาม
พี่ลองเอารองเท้าเบิร์ดไปใส่มันจะนุ่มไหม
อันนี้เริ่มที่หก
พี่พี่จะแบบ
เท่ากันเนี่ย
พี่จะแบบ มันจะเป็นยังไงไหม ถ้าแบบคือเบิร์ดแบบ ยืนอย่างนั้น
เออ ไม่ได้อย่างเงี้ยพลิกพอเท้าพลิก
หกเจ็ด
เห็นปะพอดีป่ะ
หกเจ็ดกับหนึ่งสอง อันนี้เริ่มที่
งั้นใส่เบอร์เดียวกัน
อันนี้เริ่มที่หกอันนี้เริ่มที่หกก็หกเจ็ด
ซื้อสัก
เดี๋ยวนะ
พันเดียวก็มี
มันแค่สี่ลูกเองเหรอ
ก็อันนี้ อันไหนอะ
ก็อันเนี้ยมันถึงแปดอันเนี้ยมันถึงสาม
แต่มันมีตัวยางรัดมันมีตัวยางรัดอย่างเงี้ยแล้วมันกระชับ
แล้วเป็นแปดลูก
เออนิวนิวบาลานซ์
อ๋อเหรอ
สั้นแม่ง
แปด แล้วลูกละเท่าไหร่อ่ะ
ห้า หกห้าเปล่า เดี๋ยวเราถาม
เมื่อไหร่ไม่มาไงไปกินหมูทานใช่ไหม
อืมจะรีบดู
แปดสิบสองสิบสาม เจ๊บิ๋ม
ไอ้ หาไม่ครบ
สิบสาม
อ๋อนั่นกระเป๋าแก้มใช่ไหมกระเป๋าไอ้ดูสี ดูสีนี่บังเอิญมากเลย
แต่วันนี้เล่น
ลูกละเท่าไหร่
เจ็ดโมงครึ่งมันไม่เล่นเลย
เจ็ดสิบ
ไม่เห็นพี่มาหกโมงครึ่งมันไม่เห็นเล่นเลย
สี่สิบสามบาทจ้า
อ๋อ
สี่สาม ไม่ที่น้อง อุ้ยไม่ได้สิพี่ตั้มต้องมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหารหารวันนี้หารไปก่อน หารไปก่อนแล้วจบจบ จบไปก่อนวันนี้จบไปก่อน
แล้วเจ็ดสิบบาท
เดี๋ยวพี่เบิร์ดจ่ายแทนพี่ตั้มอีก
ไม่ต้องหาร
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดจะจ่ายแทนพี่ตั้ม
หารไปเลยหารไปเลย
สี่สาม
ก็อาจารย์
สองทุ่ม
บินหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เอาค่ะ
โอนเท่าไหร่อะน้องแก้ม
สี่สามจ้า
สี่สาม
พฤหัสมาเลยมาล้างตาพฤหัสมา
ก็แปดลูก
พฤหัสไม่มีคนเลย
เหรอคะ เดี๋ยวเราจะโน้ตตอบก่อน
มาเลยมาช่วยหน่อย
นิ้วฝักไหมพี่บิ่ม
จ้ะ
เอาจ่ายแล้วเหรอ